จีซู ชวนเหล่าบลิงมาร่วมสร้างความจำพร้อมแล้วที่จะเจอแฟนๆวันที่ 15 มีนาคมนี้ จีซู ส่งคลิปชวนเหล่าบลิงและทุกคนไปงาน 2025 จีซู Asia Tour Light Love Action in Bangkok ในวันเสาร์ที่วันที่ 15 มีนาคม 2568 ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ Exhibition Hall 1-2 อยากร่วมสร้างความทรงจำดีๆกับแฟนๆ หลังจากเปิดขายไปไม่นานกระแสตอบรับจากแฟนๆ และเหล่าบลิงเป็นอย่างดี สาวสวยจีซู ก็ไม่พลาดที่จะส่งคลิปชวนมาร่วมสร้างความทรงจำดีๆ ด้วยตัวเองพร้อมรอยยิ้มที่สดใส สวัสดีค่ะ จีซูค่ะ ในที่สุดก็ได้กลับมาพบกับทุกคนด้วยอัลบั้มโซโล่ AMORTAGE แล้วค่ะ ให้สมกับชื่ออัลบั้ม AMORTAGE ที่หมายถึงภาพวาดสเกจจากการรวบรวมชิ้นส่วนความรักมารวมกัน ฉันเลยจะไปร่วมสร้างความทรงจำกับบลิงแต่ละประเทศ อยากให้ทุกคนตั้งตารอกันด้วยนะคะ แล้วเจอกันในงาน 2025 จีซู Asia Tour Light Love Action นะคะ ใครที่มีบัตรในมือแล้วรอฟินเตรียมท่าให้ไปเตรียมเสียงร้องให้ปังและมาร้องมาเต้นไปกับจีซู และใครที่ยังไม่มีบัตรสามารถจับจองได้ทาง บัตรราคา เศษ 7,500 ส่วน 6,500 เศษ 6,000 ส่วน 5,500 เศษ 4,500 ส่วน 3,500 และ 2,800 บาท มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในความทรงจำดีๆกับสาวสวยจีซูในงาน 2025 จีซู Asia Tour Light Love Action in Bangkok ในวันเสาร์ที่วันที่ 15 มีนาคม 2568 ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ Exhibition Hall 1-2 คิมจีซู เกาหลี กิมจิสุ เกิดวันที่ 3 มกราคม คศ 1995 เป็นที่รู้จักในชื่อจีซูเป็นนักร้องและนักแสดงชาวเกาหลีใต้ ในเดือนสิงหาคม 2016 เธอเปิดตัวเป็นสมาชิกของเกิร์ลกรุ๊ป Blackpink ภายใต้สังกัด YG Entertainment หลังจากเปิดตัวการแสดงด้วยบทบาทรับเชิญในซีรีส์เรื่อง โปรดิวเซอร์หน้าใสหัวใจกุ๊กกิ๊ก 2015 เธอยังแสดงบทนำในซีรีส์ทางช่อง JTBC เรื่อง Snowdrop 2021-22 ในเดือนมีนาคม 2023 จีซูเปิดตัวเป็นศิลปินเดี่ยวกับซิงเกิลอัลบั้ม มีซึ่งกลายเป็นอัลบั้มที่ขายดีที่สุดโดยศิลปินเดี่ยวหญิงเกาหลี เช่นเดียวกับอัลบั้มแรกที่ขายได้มากกว่า 1 ล้านชุด ซิงเกิลนำของอัลบั้มอย่าง Flower ประสบความสำเร็จเชิงพาณิชย์ โดยขึ้นถึงอันดับ 2 บนชาร์ต Billboard Global 200 และ Circle Digital Chart และทำสถิติกลายเป็นเพลงของศิลปินเดี่ยวหญิงเกาหลีที่ทำอันดับสูงสุดบน Canadian Hot 100 และชาร์ตซิงเกิลแห่งสหราชอาณาจักร จีซูได้ก่อตั้งค่ายเพลงเป็นของตนเองในชื่อ Blitzu Blitzu โดยเซ็นสัญญากับ Warner Records ในปี 2025 ตลอดอาชีพการงานจีซูได้รับรางวัลมากมาย รวมถึงรางวัล Golden Disc Award 2 รางวัล MAMA Award 3 รางวัล Circle Chart Music Award และ Seoul International Drama Award สาขานักแสดงหญิงเกาหลีดีเด่น เธอเป็นนักแสดงหญิงชาวเกาหลีที่มีผู้ติดตามมากที่สุดบนอินสตาแกรมและได้รับการยอมรับจากอิทธิพลของเธอที่มีต่อวงการแฟชั่นในฐานะทูตระดับนานาชาติของดีเยอร์